สวัสดีครับ พบกับช่องปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้มีหญ้ามาให้กินครับ นี่เป็นหญ้าเนเปียครับพี่น้อง งอกทันแล้วครับ ปลูกที่บ้านนะครับนี่ เนเปียผมจะตัดตอนที่นี่ครับ ลำต้นมันยังไม่แข็งนะครับ อ่อนๆ เลยครับ ลำต้นประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมไม่อยากบดสับนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานาน <laughs> ผมก็อาศัยว่าตัดตอนที่ลำต้นอ่อนๆ อยู่นะฮะ เขาจะกินหมดเลยนะครับ ตอนแรกเขาจะกินใบก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะกินลำต้นนะครับนี่ อ่อนๆ ประมาณนี้ครับ กินได้หมดนะครับนี่ เพราะว่ามันยังไม่ได้แก่มากนะครับพี่น้อง ตัวเล็กก็กินได้นะฮะ เพราะว่าผมจะทำแบบนี้นะครับ สำหรับหญ้าเนเปียครับที่ผมปลูก ผมจะไม่ให้มันแก่นะครับ จะเอาแบบประมาณอ่อนๆ ครับ เดือนกว่าๆ ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ดีหน่อยนะครับพี่น้อง มีหญ้าสดให้กินครับ ได้กินอยู่ครับประมาณ 1 อาทิตย์ครับ ตรงนี้หลังจาก 1 อาทิตย์ก็ตรงนี้ก็น่าจะงอกอีก ก็วนกันไป แต่ว่ามันวนไม่ทันอยู่แล้วครับ เพราะว่าพื้นที่น้อยครับ วัวควายก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเขากินเยอะอยู่ครับ ส่วนมากจะเน้นฟางกับอาหารเสริมเอาครับ หญ้าก็แล้วแต่มีก็จะตัดให้กินนะครับ นี่ วันนี้ก็สดชื่นเลยครับ ได้กินหญ้าสดสักที การเลี้ยงควายของผมก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้อง ช่วงนี้อยู่ในคอกนะครับ กลางวัน ช่วงบ่ายๆ ก็จะปล่อยให้ไปลงเล่นน้ำนะฮะ ช่วงเย็นๆ ก็เอาเข้าคอกก็กินหญ้าครับ กินฟางเหมือนเดิมครับ วิถีคนเลี้ยงควายแบบบ้านๆ ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง วันนี้มีหญ้าสดก็เลยถ่ายวิดีโอยาวให้พี่น้องได้ดูนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องปูคนเลี้ยงควายด้วยนะครับ สวัสดีครับ